สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง A Z Auto Review วันนี้เราจะพาไปชมรถ เอส ยู วี สุดหรูรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Jaecoo กับรุ่น สองพันยี่สิบหก Jaecoo J เจ็ด SHS Plug-in Hybrid รถคันนี้ถือเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัย ความหรูหราและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ที่พร้อมจะเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับรถยนต์ไฮบริดระดับพรีเมียม เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อน Jaecoo J เจ็ด SHS รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ Jaecoo ที่โดดเด่นอยู่ตรงกลางเสริมด้วยไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Signature ดี อาร์ แอล ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและสปอร์ตไปพร้อมกัน ตัวถังมีเส้นโค้งที่เน้นความลื่นไหลตั้งแต่ด้านหน้าไปถึงด้านท้าย เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมและสอดรับกับหลักอากาศพลศาสตร์ได้อย่างลงตัว ล้ออัลลอยขนาดใหญ่แบบหลายก้านเคลือบโครเมียมช่วยเพิ่มความสง่างามให้กับรถ ขณะที่กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูหนาแน่นและแข็งแรงกว่าเดิม ด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเชื่อมต่อเต็มแนวเพิ่มความโดดเด่นให้กับดีไซน์โดยรวม ส่วนระบบเปิดปิดท้ายรถก็เป็นแบบไฟฟ้า เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของความหรูหราและเทคโนโลยีที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว แผงคอนโซลกลางใช้วัสดุเกรดพรีเมียมทั้งหมด มีหน้าจอคู่ขนาดใหญ่แบบดิจิทัล ทั้งจอแสดงผลสำหรับผู้ขับขี่และจอกลางระบบอินโฟเทนเมนต์ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง เบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ให้ความรู้สึกสบายแม้ในการขับขี่ทางไกล ส่วนระบบไฟภายในห้องโดยสารเป็นแบบ Ambient Light ที่สามารถปรับได้หลายเฉดสีเพิ่มอารมณ์หรูหราในทุกการเดินทาง อีกทั้งยังมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่เปิดได้กว้าง ทำให้ภายในโปร่งโล่งและรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Jaecoo J เจ็ด SHS ติดตั้งระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะมากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบตรวจจับจุดอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น มาถึงในส่วนของขุมพลัง รุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบชาร์จทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบปลั๊กอินไฮบริดที่ให้กำลังรวมประมาณ สามร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดกว่า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถขับเคลื่อนได้อย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง และเมื่อใช้โหมดไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวสามารถวิ่งได้ไกลถึง เก้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการเดินทางในเมืองประจำวัน ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ ดี เอช ที ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่นและตอบสนองได้ดี ขับเคลื่อนล้อหน้าหรือในบางตลาดจะมีรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อให้เลือกด้วย ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลและเกาะถนนได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งทำให้รถคันนี้ขับได้ทั้งสนุกและสบายในเวลาเดียวกัน เรื่องราคานั้น Jaecoo J เจ็ด S H S Plug-in Hybrid คาดว่าจะเปิดตัวในตลาดไทยที่ราคาราวๆ หนึ่งจุดหก ล้านถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริม ซึ่งเมื่อเทียบกับคุณภาพวัสดุภายในสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้รับถือว่าคุ้มค่าและแข่งขันได้กับแบรนด์ยุโรปในระดับเดียวกันเลยทีเดียว สรุปแล้ว Jaecoo J เจ็ด S H S รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือรถ เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์ทั้งความหรู ความแรงและความประหยัดพลังงานเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถครอบครัวที่มีสไตล์ ทันสมัยและใส่ใจสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางไกล รถคันนี้ก็พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่อย่างมั่นใจ และนี่คือการรีวิวเต็มรูปแบบของเราในวันนี้ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง AZ AutoReview เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆจากทั่วโลกขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ